สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewavetarpar กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger นะคะทุกคนซึ่ง วันนี้ก็คือว่าเราได้ นั่นแหละค่ะทุกคน เราเปิดได้น้อง เรม <laughs> ก็คือเปิดได้น้องเรมในราคา 50 รูบี้ คือตอนที่เจ้เปิดอ่ะมันจะแบบ อะไรนะหมด เพิ่มโอกาสแล้วนะคะก็คือ2ตัวนี้เพิ่มโอกาสของเอมิเรียกับเลมนะคะก็คือมันจะหมดโอกาสแล้วเจ้ก็เลยแบบว่าอ่ะเหลือ50รูบี้ก็คือเปิดจ้ะ แล้วก็ได้น้องมานะคะซึ่ง คือแบบ ได้2ตัว เฮ้ยคือดีมากเลยนะแล้ว skill นางคือ ดีทั้ง2 skill เลยดูสิ skill นี้ก็คือแบบย้าย Ranger ไปแนวหลังอ่ะคือ เราแบบว่าใช้ผลักศัตรูได้อ่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเต้จะมารีวิวน้องเรมให้ดูแล้วกันนะคะ skill แรกเป็น skill เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะคะ 30% เป็นเวลา7วินาทีแล้วก็เพิ่มระยะโจมตี 15% นะคะแล้วก็ skill ที่2นะคะเป็น skill ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูยกเลิกผล buff ของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,500% อุ๊ย35 เท่าอ่ะแรงมาก เรายกเลิกทักษะอมตะด้วยแล้วก็เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังซึ่ง ดีมากนะคะเอาไว้แบบดันทีมใช่ไหมแบบว่าเหมือนแบบเขามาหน้าป้อมเราแล้วเราก็แบบผลักกลับไปอะไรเงี้ย ซึ่ง skill ผลักนะคะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะผลักไปไกลมากนะเจ๊ว่า เดี๋ยวเราลองในด่านที่แบบว่ามี monster เยอะๆนะคะ ด่าน408นะคะ ก็คือ นางจะแบบว่าผลักไกลมากเดี๋ยวลองเอาตัวแทงไปหน่อยละกันนะคะ เอาเป็นตัวบราวไป นี่นะคะนางเป็นนี่นางออกมาแล้วนางก็จะ buff นะคะเป็นการ buff 2จังหวะแล้วก็นี่ค่ะเหวี่ยงอ้าวไม่โดนเลยอุ๊ยมีโดนอยู่ มีโดนอยู่ นะคะ นี่แล้วนางก็จะแบบ เปลี่ยนเนี่ยคือ ติดป้อมเลยนะทุกคน มันโดนผลักมาไกลมากก็คือติดป้อมเลยค่ะ แล้วก็แบบออกบ่อยนิดนึงแต่ไม่โดน <laughs> ออกบ่อยนิดนึงแต่ไม่โดน <laughs> ตอนนี้โดนยักษ์เขียวทุบช่วยด้วยน้องจะตายแล้วอุ๊ย เห็นไหมน้องผลักแล้วมันตายเลยอ่ะ เหมือนอะไรนะเอมิเลียเลยอ่ะเอมิเลียรีวิวตอนแรกก็แบบตายเหมือนกัน ดูสิผลักแบบนี้เลยอ่ะ ฮัช อุ๊ยดีอะเสียดายอย่างหนึ่งอะนะไม่มี stun เหมือนแอริสแอริสมี stun ใช่ไหมก็จะแบบผลักไปแล้วก็ stun แต่เหมือนนางจะไม่ได้ผลักไกลเท่าเลมนะ ชื่อเลนหรือเปล่า เลมเออนั่นแหละอาจจะใช่ หรือเปล่า ตัวนี้เป็นสายความว่องไวนะคะซึ่งความว่องไวก็จะขึ้นชื่อเรื่องการตีแรงนะคะแล้วมันก็แรงจริงๆหรือพอ buff ในเดือนนี้ค่ะ เจ๊ก็ไม่รู้นะคะอาจจะเป็น buff ในเดือนนี้ก็ได้ นะคะ มาเราลองทีมนี้นะคะมีไฟทั้งหมด2ตัวนะคะเป็นชิน ระกับ คิงหรือเปล่า ชื่อคิงหรือเปล่าเจ๊ก็ไม่แน่ใจเจ๊ก็ไม่ค่อยดูนะ เราก็แบบว่าอัพมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ก่อนนะคะ เปิดมาปึ๊บ นี่นะคะน้องเอมิเลียออกมาแล้วแล้วก็น้องเรมของเราเดี๋ยวมาดูการผลักนะคะ เห็นไหมทุกคนคือมันแบบว่ามันผลักมาติดป้อมเลยอะ ทุกคนน่าจะเห็นนะคะเมื่อกี้นางผลักติดป้อมเลยนะ ตัวที่อยู่ด้านหน้าเขาก็คือโดนผลักมาติดป้อมเลย ปึ๊บเนี่ย โคนี่อยู่ด้านหน้าโดนผลักติดป้อมอะแกไม่ไหวนะ เป็นฉันฉันก็ไม่ไหวนะ อุ๊ยแล้วทีมฉันโดนอะไรล่ะเนี่ย ฝั่งนั้นก็มีผลักเหรอไม่น่าใช่น่าจะเป็นชินระแน่เลยสลับตำแหน่ง ผลักนางกลับไปลูก สี่ ผลักไกลมาก จะเอาตัวไหนมาให้ดูล่ะเนี่ย จะให้สังเกตตัวไหนดีสังเกตเบนิมารุข้างหน้าแล้วกันอ้าวตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว หุยคือมันแบบว่าเกินต้านตัวนี้ตัวนี้อาจจะปั้น max นะคะกำลังเก็บกบอยู่ ปั้นเป็น hyper max นะคะแต่อาจจะไม่ได้ปั้น9ดาวนะคะ ว่า คิดว่าน่าจะใช้แค่ร่าง hyper max เหมือน อะไรนะเอมิเลียก็น่าจะได้แล้วนะน่าจะเก่งแล้ว ทีมนี้มี อะไรนะบากิกับ นัตสึ ใช่ไหมใช่ เรามาลองดูกันนะคะว่า เป็นไฟ2ตัว โอ๊ยโดนแช่ เปิดมาก็โดนแช่เลย มาดูกันนะคะว่าน้องจะผลักได้ไกลหรือเปล่านี่น้องออกมาแล้วอ้าวน้องโดนซาตานนะคะ โอ๊ย อีพวกนี้นี่มันอะไรกันผลักนางกลับไปสิ โอ๊ย น้องอย่าตาย น้องอย่าตาย ไหวไหมเนี่ย ไหว ปึ๊บ ไม่รอด ขออนุญาตพัดกลับก่อนนะคะตอนนี้ไม่ไหว ตอนนี้ไม่ไหว นี่แน่ ยิงมาเลย ฮัช เย้ เจลลี่วิ่งมาด้วยความรวดเร็วนะคะนี่อยู่เป็นแบบเยอะมากแล้วก็โดน stun นะไหนน้องลองผลักกลับไปหน่อยผลักกลับไปให้แม่เห็นหน่อย ผลักกลับไปเลยลูก เออ นั่นแหละ อุ๊ยนัตสึไปไกลมาก ไกลมาก นัตสึถูกผลักไปไกลมาก ดูสิ ลองดูดีๆนะคะ นั่นเห็นไหมนัตสึกระเด็นไกลมากไปอยู่ด้านหลังเลย คือตัวเนี้ยมันติดป้อม มันพัดติดป้อมจริงๆนะ คือเจ๊ก็เพิ่งรู้ เพราะเจ๊ก็ไม่เคยดูรีวิวมาก่อนด้วยไง ได้มาก็แบบโหยดี นางดีก็คือ น้องเอลลี่ตอนนี้ถูกถอดถอนไปแล้ว หลังจากที่คลิปก่อนเราตามล่าหาน้องมานานมาก แต่น้องก็ไม่ได้อยู่นานเหมือนตัวอื่น <laughs> เฮ้ย คือแบบ <laughs> เวอร์มากนะคะ ตัวนี้ ซึ่ง collabo นี้เจ๊คิดว่าน่าจะเปิดมากในระดับหนึ่งเลย 2 ตัวเนี้ย เจ๊คิดว่าแค่ skill อันเนี้ยก็โอเคแล้วนะ ส่วน skill ของ9ดาวเจ๊ว่าไม่เท่าไหร่ เราแค่สนใจแค่ว่า skill ของ hyper นะคะเป็นแบบ stun เนาะ ใช่ไหม โอเค ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย